เปิดประวัติของไฮโซบิ๊ก เปิดประวัติไฮโซบิ๊กเจ้าของโชว์รูมรถหรูสามีเมย์ พิชญ์นาฏ เมย์ พิชญ์นาฏ สาขากร และแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก อัครวัฒน์ คงสิริกาญจน์ ได้ควงแขนกันเข้าประตูวิวาห์แล้ว โดยในงานนั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น และเจ้าสาวนั้นสวยมาก เพื่อนๆในวงการและนอกวงการไปร่วมงานกันเพียบ สนุกสนานกันจำนวนมากเลยทีเดียว เปิดประวัติบิ๊ก อัครวัฒน์ คงสิริกาญจน์ สามีเมย์ สำหรับบิ๊ก อัครวัฒน์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัท บี ออโต้เฮ้าส์ หรือเดิมคือบริษัท เบนซ์ ออโต้เซอร์วิส จำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์หรู ปัจจุบันจัดจำหน่ายยนตกรรมชั้นนำจากทั่วโลกหลากหลายแบรนด์ อาทิเช่น เมอร์เซเดส-เบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ปอร์เช่ ฟอร์ด มัสแตง จี๊ป โตโยต้า เป็นต้น โดยบริหารงานตามแนวคิด สามร้อยหกสิบ องศา แห่งการให้บริการด้านรถยนต์อย่างครบวงจร ซึ่งประกอบด้วย โชว์รูม ศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ และสปารถยนต์ โดยเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเพิ่งจัดงานรีแบรนด์ธุรกิจ พร้อมประกาศตำแหน่งผู้นำด้านพรีเมียมคาร์นำเข้า นอกจากนี้ บี ออโต้เฮ้าส์ ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ของแบรนด์ชุดแต่งรถยนต์ระดับโลกอย่าง เทคอาร์ต จากประเทศเยอรมัน แบรนด์ชุดแต่งรถยนต์ชั้นนำที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก การันตีด้วยรางวัลและเกียรติบัตรมากมาย ทั้งนี้ เทคอาร์ต คือพรีเมียมแบรนด์ระดับสากลจากประเทศเยอรมัน ผู้เชี่ยวชาญการตกแต่งรถยนต์ปอร์เช่ทุกรุ่น ด้วยการออกแบบอันเป็นเลิศ ศักยภาพการพัฒนาเทคโนโลยีอันทันสมัย